ท่านผู้ชมรู้จักไอ้บ๊อบบี้ไหมครับไอ้บ๊อบบี้ผู้ที่ได้รับกล่าวขานว่าเป็นพ่อค้าเกลืออันดับหนึ่งในเกม FIFA Online สี่นั่นเองนะฮะเพราะว่าไม่ว่าเราจะเอาตัวนักเตะไหนไปแลกกับพี่เขามาเนี่ยพี่เขาก็จะเอาเกลือมาแลกกับเราอย่างคือสุดจริงๆนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับผมตั้งแต่แลกมานี่ยังไม่เคยคุ้มสักครั้งเดียวนะครับคือเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่นออปตัสซีโร่ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยครับผมใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ไอ ดี อาร์ โอ วี รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะวันนี้เราจะมาอยู่กับพี่บ๊อบบี้ของเรานะครับผมพี่บ๊อบบี้เขาจะหน้านิ่งๆไม่ค่อยแสดงอารมณ์นะฮะทั้งที่เขาได้กำไรจากพวกเราไปมากมาย <laughs> เฮียขอด่าแป๊บนะพี่นะเออนะวันนี้แน่นอนครับเราจะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็เอาตัวที่แลกเปลี่ยนได้นั้นไปเข้าทีมแล้วก็ไปเล่นเพื่อที่จะหาเต็ปในพรมเอามาเจียระไนให้เปล่งประกายคืนลงแรงเนี่ยเอาทีมจัดเต็มไปนี่กูยังร้อนนะถ้าเกิดเอาตัวจากไอ้บ๊อบบี้ไปสิบเอ็ดตัวเนี่ยผมบอกได้เลยว่าร้อนจีแน่นอนนะฮะไปลุยกันเลยแล้วกันบ๊อบบี้นี่แลกได้ infinity นะท่านผู้ชมใช่ไหมมันปรับยังวะขออย่าให้ปรับแล้วกันนะ ไอ้เหี้ยคือถ้าเกิดเราแลกประมาณสามสิบห้าล้านเราก็จะได้นักเตะตัวไม่ถึงสามสิบห้าล้านแน่นอนนะคือบ๊อบบี้นี่เขาแบบว่าเฟี้ยวจัดเออไป ตัวแรกเลยฮะ โอ้โหถามจริง ท่านผู้ชมโอ้โหโรเบนเนเวสปีโอ้โหปีกาเกินอันนี้เอ้ยได้โกมาตัวป่ะเฮ้ยผมว่าเอาอันนี้แหละไปโกนะครับผมโคเบลใช่ไหม โอ้โคเบลโอ้โหใครวะเนี่ยโอ้โหเราลงทุนไปสามสิบห้าล้านแม่งแพงสุดสิบสามล้านนี่เราเลือกได้ใช่ไหมเราต้องคลิกตัวนี้ก่อนนะ ได้ปะวะอ๋อโอเคนี่ไงเลือกได้โอเคโกเราเล่นตัวนี้แหละนะครับผมว่ามันต้องแลกแบบแพงๆหน่อยนะถึงจะได้ตัวแบบที่มันเก่งแล้วก็เอาไปเล่นได้นะไม่งั้นนี่ผมบอกได้เลยว่าคือยับแน่นอนอ่ะมันจะตัวกากเกินนะฮะโอ้โหอันนี้ที่เกือบเต็มเลยเนี่ยมันได้ตัวเดียวเลยนะตัวเดียวก็ไม่ได้เหรอโอ้โหต้องหลายตัวด้วยเหรอผมต้องไปเปิดการ์ดกากๆมาวะซื้อตัวบัคราคาบวกหนึ่งไม่เกิน ร้อย เอ็ม บวกสี่ หกถึงแปดร้อย เอ็ม เอาไปแลกวิธีนี้ไม่ขาดทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อมันต้องมานั่งตีดีน้องจะบอกว่าไม่ขาดทุนมันก็จริงอะนะในแง่ของเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ขาดทุนในเรื่องตัวเงินนะแต่ว่ามันต้องลงทุนเวลาน้อง มันต้องเอาเวลาไปบวกนะเวลามันก็เป็นเงินเป็นทองนะ อุ้ยโอ้โหไม่ได้บวกแปดได้บวกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่เราตัวกากใส่ไปเก้าตัวไงอีกตัวนึงเอาตัวแพงนี่ไงนี่ไงจัดไปเด จัดไปเด เราข้ามได้ไหม เพื่อความรวดเร็วไง โอ้โหแสงทองมาหมดว่ะเราเปิดทีละหมดเลยปะ คลิกไปฮะโอ้โหแบ็คล้วนๆ เฮ้ยเอาใครดูวะแบ็คขวาจะเรียกบ้าแบ็คซ้ายอันนี้ใครวะเนี่ยชาวจีนเหรอแบ็คชาวจีนเหรอไม่โคตรแพง เดินแพงวะเออแล้วนี่แบ็คชาวอะไรชาวอาร์เจนตินาเลยนะคาสโคนะเฮ้ยเอานี่ดีกว่า เอฟ พี สิบอันนี้ เอฟ พี สิบสี่ เอฟ พี มันเยอะไปนะครับแบ็คเราเอา เอฟ พี น้อยๆไปก่อนนะผมว่านะเอาไอ้นี่แล้วกันนะ เออผมก็ไม่รู้ว่ามันดีป่ะนะ ผมก็จัดไปแล้วกัน อุ้ยได้เงินด้วยเหรอโอ้โหไอ้บ๊อบบี้มันแถมตังค์มาด้วยว่ะท่านผู้ชมรวมมูลค่าทั้งหมดที่เราได้มานะตอนนี้คือสองร้อยกว่าล้านนะฮะเราเอาตัวที่ไปแลกเนี่ยประมาณเกือบพันล้านนะโอ้โหบ๊อบบี้แถมเงินด้วยทำเป็นใจป๋าไอ้บ๊อบบี้ไอ้เหี้ยมันปลอบประโลมอ่ะมันปลอบประโลมจิตใจที่ซึมซานะครับผมเออจากการเกลือไอ้เหี้ยแม่งแถมตังค์ก็มีวะโอ้โหบ๊อบบี้ใจดีสัสๆนะฮะเราต้องดูด้วยนะว่าตัวไหนที่ เราแลกมานะไอ้เหี้ยเราไปแลกหมดก็ไม่ได้นะบ๊อบบี้แม่งใจดีเกินโอ้โหกูนี่ซาบซึ้งในพระคุณเลยฮะเออซาบซึ้งในพระคุณโอเคเอานี่แล้วกันนะ ไปฮะโอ้โหกว่าจะแลกครบนี่กูว่าคลิปโคตรนานอะ ไอ้เหี้ยกดข้ามมันเลยได้ไหม กดข้ามมันไม่ให้ข้ามเลยนะมันต้องให้ดูเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างนะ โอ้โหสีทองหมดเลยวะ เฮ้ยตรวจสอบไปเลยละกันเฮ้ยเกป้าซูเปอร์บ้าวะโอ้โหเอาก็เหี้ยละกูมีโกละเฮ้ยนี่นี่โอ้โหนานๆจะมีตัวดีๆมาให้ใช้นะฮะเอเดนอาซาแล้วกันนะฮะกูเอาตัวนี้แหละได้ตัวแจ่มๆมาให้ใช้บ้างนะเกือบพันล้านได้มาร้อยเก้าเก้าโอ้บ๊อบบี้นี่เขาของจริงเกินนะอันนี้โกเรานะไม่ได้นะเฮ้ยแบบนี้ก็ได้อยู่นะตัวกากแปดตัวตัวแจ่มๆตัวหนึ่งอุ้ยนี่ได้นะนี่ได้นะเต็ม speed นะเต็ม speed โอเคอันนี้แล้วกันอ่ะไปเลยแล้วกันฮะ กี่ตัวแล้วเนี่ย และจุดๆนี้ขอแบบแสงม่วงมาสักหน่อยไปไป แสงม่วงสักตัวไปอุ้ยอุ้ยโอ้ขอแสงม่วงได้แสงม่วงป่ะโอ้แต่ปีลูกกี้ฮะอุ้ยแสงม่วงสองเลยไอ้เชี่ยมือทองว่ะบ๊อบบี้แบบว่าเห็นใจว่ะบ๊อบบี้เห็นใจว่ะโอ้โหโกเดวิดเดเคอาร์ครับอุ้ยวีดาวแจมอุ้ยตัวใช้งานมาอยู่นะฮะอันนี้ใครเนี่ย ซี ดี เอ็ม ไม่เอาเอาเหี้ยตัวดีๆไว้ก่อนไม่รู้ว่ามันจะมาสักกี่ดีตัวดีๆอ่ะเฮ้ยไอ้บ๊อบบี้แม่งร้อยอยู่นะ <laughs> ร้อยต้องต้องชมบี้เขาหน่อยเออบ๊อบบี้นี่ก็ใช้ได้ใช้ได้โอเค เก้าตัวเฮ้ยยัดไปอีกตัวหนึ่งผมไม่ได้ไม่ได้เก้าตัวก็ได้ครับเมื่อกี้เก้าตัวก็แจ่มอยู่นะโอเค ไอ้บ๊อบบี้ขอแสงม่วงไปอย่าเล่นลิ้น ได้ปะขอร้องละ เออ โอ้โหบ๊อบบี้แบบใจดีทีเดียวอ่ะโอ้เชฟยูอ่ะเชฟยูก็มาอืมได้กองหน้าฮะคาริมบินเซม่าไหมเฮ้ยบวกสี่เลยนะกองหน้าเรายังไม่มีนะโกตัดไปเลยครับไอ้นี่ใครปะเนี่ยอุ้ยทำไม เอฟ พี มันเก้าเองอ่ะใครปะเนี่ยมันไหวปะเนี่ยน่าลองนะเอาจริงลองตัวนี้ไหมเอาไปเล่นคู่วีดาวอะไรเงี้ยโอ้โห <laughs> กูจะยับมันเนี่ย นะฮะโอเคลองตัวนี้แล้วกันนะฮะ ต่อครับไอ้บ๊อบบี้เราต้องขู่ไหมเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเลยอย่าใช้ความรุนแรงอะเดี๋ยวไอ้บ๊อบบี้มันมันกลัวมันเกรงกลัวเออพอมันเกรงกลัวแล้วมันจะแบบว่าไม่ให้ของดีผมเหมือนเวลาเราเลี้ยงไก่อะ แล้วไก่ตกใจไม่ออกไข่ไงเออไอ้บ๊อบบี้ก็เช่นกันนะโอ้โหกูเอาบ๊อบบี้ไปเทียบกับไก่อะไรเงี้ย <laughs> เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยม่วงสองโอ้โหไอ้เอชดีเหรอโอ้เอชดีสีม่วงเลยเหรอต้องบวกเยอะชัวร์ได้นะ อุ้ยรอบนี้รอยว่ะอุ้ยตอเลสเหรอยิดเคตอเลสปีนี้ไม่น่าไหวนะเอาใครดีวะเนี่ยเลวานปีนี้ไม่น่าจะไหวว่ะตอเลสปีนี้ก็ไม่น่าไหวบุฟฟอนก็เอพีเยอะเกินนะฮะผมว่าต้องวาลานแล้วโอ้แต่ปีนี้เหรอเหนื่อยเลยนะโอ้โหแม่งเหนื่อยทุกตัวคือบุฟฟอนเนี่ยดีสุดแต่โกเรามีแล้วไงวาลาน <laughs> วิ่งทันคนอื่นไหมเนี่ยไอ้กูโดนตบเพี้ยๆนะอ๋อนี่ไงวาลานอยู่นี่โอเค ต้องจำเนี่ย แลกมั่วเดี๋ยวหายนะ ไป ยังไงฮะบ๊อบบี้โอ้โหบ๊อบบี้ให้ยูเวนตุสมาแสงม่วงนะฮะแมนยูลิเวอร์พูลเลยเหรอโอ้โหแดงเดือดป่ะผมบอกเลยเอ้ยกดแล้วไม่ไปอ่ะพี่โอ้โห อาลิซงเบเกอร์บรูโน่แฟร์นั้นทำไมมันปีนี้มาบ่อยจังวะบรูโน่ <laughs> ปีนี้ได้เหรอทำไมมึงไม่เอาปีดีๆให้กูหน่อยวะไอ้เหี้ยบ๊อบบี้คือเอาปีดีๆราคาประมาณนี้มาไม่เยอะแยะเพื่อมาเติมมึงเอาปีอย่างกับหมูปื้อดิเจ็บหัวมะไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่แบบว่าสูงใหญ่นะครับผมวิ่งโคตรช้านะฮะ โอ้โห มา ไอ้เหี้ยเลือกยากเหลือเกินปวดหัว จังหวะนี้ อุ้ยแมนซิตี้มีสิทธิ์โหดโอ้โหเอาโกโอ้ยผมคลิกไปแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยวิลล่าไหม โอ้โหใครไม่ได้แบ็กซ้ายเฮ้ยแบ็กซ้ายยังไม่มีด้วยโอ้โหแต่ไอตัวนี้กากมากครับผมเคยเปิดได้บวกแปดแล้ว แม่งโคตรกากโอ้โหทำไมมันมีแต่ปีนี้วะผมว่าต้องตัวนี้แล้ววะ ซี โอ ซี ว่ะต้องมาช่วยชีวิตสักนิดหน่อยวะ แล้วจุดๆนี้โอ้โหเอเดมิเลเตาเซนเตอร์ฮาร์ฟโอ้เซนเตอร์มีแล้วอ่ะโอ้ชิบหายแล้วโอ้ผมต้องเลือกแบ็กซ้ายแล้วว่ะผมยังขาดแบ็กซ้ายไงหรือไม่ก็ต้องไอ้นี่เลยอะ stat ห้าแปดเนี่ยผมชิบหายแน่นอนอ่ะท่านผู้ชมจริงๆอยากเลือกมิลีเตานะแต่ตำแหน่งมันซ้ำแล้วไงโอ้ไม่ได้แล้วว่ะโอ้ชิบหายแล้วยิ่งตัวหลังๆมาที่ตัวเลือกเราจะบีบลงเรื่อยๆนะครับด้วยตำแหน่งที่มันจะซ้ำกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวโหดมานี่ต้องรีบเลือกก่อนนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ต้องแบ็กซ้ายแล้ว เพราะเราขาดแบ็กซ้ายโอ้เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงเฮียวาลานนะเซนเตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยกากทุกตัวผมบอกเลย <laughs> ไอ้เหี้ย โคตรบอกแม่กากเฮ้ยผมอยากลองตัวหนึ่งได้ไหมผมยังไม่ได้เล่นไอ้นี่เลยว่ะขอลองหน่อยนะเราเปิดสิบตัวพอนะวิกเตอร์เมอร์เซสนะครับผมเอาไปเล่นปีกนะขอลองหน่อยนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ขาดกลางลุกตัวหนึ่งแล้วก็หน้าเป้าตัวหนึ่งอุ้ยจะครบแล้วเหรอกองหลังเราได้หมดแล้วนะครับมิดฟิลด์ตัวรับสองตัวปีกสองข้างได้แล้วเฮ้ยขาดกลางลุกกับหน้าเป้าเลยโอ้โหอีกไม่ไกลละอีกไม่ไกลละไอ้บ๊อบบี้กูขอร้องละมึงให้กองหน้ากับกลางลุกเด็ดๆกูมาหน่อยนะไอ้บ๊อบบี้นะ <laughs> กูเหนื่อยนะบ๊อบบี้ขอแจมแจม บ๊อบบี้เพื่อนรัก โอ้ยลิเวอร์พูลไอ้เชี่ยขอแบบแจมๆก็ให้แบบแจมๆเลยอ่ะโอ้โห ยัดเป็ดโอ้ลิเวอร์พูลแบบว่าอุ้ยทำไมสวยจังวะลิเวอร์พูลแบบว่าปกใสนะท่านผู้ชมนะโอ้ยลิเวอร์พูล ambassador ด้วยเหรอไอ้เหี้ยกูจะคุ้มแล้วเหรอบ๊อบบี้กูถามจริงเฮ้ยท่านผู้ชมเวลอนอยากใช้ป่ะกลางลุกไง โอ้โหอเล็กเตลลิสไม่เอาไม่เอาไม่เอาเชลซี โอ้โหกองเต้อุ้ยห้าร้อยล้านอุ้ยกองเต้ก็น่าใช้กองเต้กลางลุกได้นะเอาจริงผมบอกเลยต่อไปลิเวอร์พูลนะเป็นลิเวอร์พูล ambassador ด้วยนะมึงพี่เจิดหรือเปล่าวะท่านผู้ชมถ้าเกินพันล้านนี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เซิร์ฟนะครับผมไม่มีใครเคยคุ้มมาก่อนกับไอ้บ๊อบบี้นะฮะผมจะเป็นคนแรกหรือเปล่าท่านผู้ชมโอ้ไอ้เหี้ยกูจะสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วเหรอจารึกไว้ให้ชนรุ่นหลังได้สืบสานไปนะครับผมว่าจารไวของจริงขนาดไหนขนาดไอ้บ๊อบบี้ที่แบบว่าเกลือๆผมแม่งยังเอามันลงมาแล้วนะครับผมแล้วหนูณจุดๆนี้กดไปครับผมอุ้ยโอ้โหแจมอยู่แต่ว่าสี่ร้อยโอ้โห โอ้โหแม่งเอาบ๊อบบี้ไม่ลงจริงว่ะไอ้เหี้ยบ๊อบบี้นี่แม่งของจริงสัตว์ แต่ได้อยู่ได้อยู่เก่งเลยเฮ้ยเลือกถูกไหมคลิกแล้วนะคลิกแล้วนะมึงเอาตัวอื่นไหมกูนี่กูโกรธนะ เอ้ยลิเวอร์พูล ambassador เป็นไงโอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยมือทองใช้ได้อยู่นะครับอ่ะขาดอีกตัวหนึ่งใช่ไหมบ๊อบบี้แบบว่าบ๊อบบี้มีใจเมตตา <laughs> บ๊อบบี้สงสาร ไอ้เหี้ยอ่ะประมาณนี้นะไปละ จังหวะนี้ ยังไงบ๊อบบี้ ไอ้บ๊อบบี้ต้องขู่มันนะ ขอแจมแจมอุ้ยโอ้โห มึงม่วงมาสักปีแบบโคตรกากไอ้เหี้ยเปิดไอ้ม่วงก่อนเลยแล้วกันโอ้โหพี่เช็ค โกว่ะทีทีโอ้โหบลาดี้เหรอขอลิเวอร์พูลแล้วนะขอแบบโมซาร่าอะไรเงี้ยได้นะฟิมิโน่อะไรเงี้ยเออได้ไหมขอร้องนะพี่นะขอแบบตัวลุกอ่ะ อือหือฟันไดโอ้โหทำไมไม่มาตอนแรกๆวะเหี้ยโอ้อยากได้อันนี้ตัวแบกเลยตัวแบกกองหลังเลยแต่ไม่ได้แล้วไงโอ้ชิบหายแล้ว โอเคลูก้าโมดิชช่วยชีวิตกลางลุก โอ้โหถ้าไม่ได้กลางลุกมาแล้วมึงดูเลยฟานไดเล่นกลางลุกเหรอไอ้นี่เหรอไม่ไหวแน่นอนนะดูดิแต่แต่สองอะยิ้มแฉ่งเลยอะปีเตอร์เช็คนี่ก็ไม่ได้อยู่แล้วครับลูก้าโมดิช เอ็ม ซี ฮะ โอ้โหเกือบตายครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ย <laughs> รอดชีวิตอยู่ว่ะ โอเค ถือว่ารอดอย่างหวุดหวิดนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเอาไปกดเนี่ยน่าจะยับอยู่เหมือนกันนะดูดิกองหลังแม่งโอ้โหแต่ละตัวไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะฮะไอ้นี่น่าจะพอได้อยู่นะแต่ไอ้นี่ไม่ได้เลยนะครับไอ้นี่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าวีเดาไอ้นี่ไม่รู้จะได้ป่ะนะดู stat หน่อยไหม stat โอ้โหดูดิ โอ้โห stat โคตรกาก ใครไม่รู้ไม่น่าเอามาเลยว่ะโอ้ไม่น่าห้าวเลยว่ะโชว์ห้าวไงโอ้เครดิตดอกคิดกี่ดาววะสี่ดาววะโอ้สี่ดาวถ้าห้าดาวแล้วผมไหวอยู่อะสี่ดาวแบบเหนื่อยฮะ <laughs> นี่คือทีมของเราใช่ไหมโอ้โห กูเจอแบบว่า เหนื่อยแล้วเฟโรตอเรสโอ้โหแต่ละตัวแม่งยิงไกลโหดทุกตัวเลยแพทนี้แม่งยิงไกลโกงด้วย
สวัสดีครับทุกท่าน เรานำทุกท่านมาที่โรงละครแห่งความฝันครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
มา
เหย้าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกัน
ท่านผู้ชม <laughs> จะรอดหรือไม่นะครับสำหรับการหาเต็ดในผมนะฮะคือเราแบบว่าใช้ดวงใช้บุญกุศลในการ
เราทุกอย่างพร้อม
ทำทีมนะฮะเพราะว่าการเล่นเกม FIFA Online สี่เนี่ย เราไม่ต้องมีฝีมือก็ได้ครับเรามีแค่แบบว่า มีแค่บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เฮ้ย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 ดอกกี้เหรอ เฮ้ยโอ้โหมันเฮ้ยไอ้นี่มันมันไอ้นี่มันไม่เข้าบอลมันกดไอ้นี่ มันกดเขาเรียกว่าอะไรนะเฮ้ยอย่าออกอย่าออกอย่าออก
เอดาดอซา
อุ้ยไม่ออกโอเค โอเค พลิกไม่ได้ครับตัวนี้ อุ้ย อืมไม่ไง เฮ้ยไอตัวนี้มันเพชรไอตมปะเนี่ย โอ้โหไม่บ้าน อุ้ยชิบหายละ อือฟันได้ไม่ใช่ฟันได้ดิโอวาลานเอ้า เฮ้ย เบียด
เยี่ยมเลยนะครับ
เบียด
บอลไปได้สวยครับ
อย่าล่วงดิพี่
การเปิดเข้าไปครับ
โอ้โหเฮียนึกว่าโดน เฮ้ย เออ
อยู่นะครับว่า
ไปละ จังหวะนี้วิกเตอร์โมเสส วิกเตอร์โมเสส โอ้ยโอ้ยล่วง เอาไปฟาวอ่ะโอ้ยเฮียกูถามจริง ไม่ฟาวเลยกันวะ
ดูข้อครับ
โอ้ท่านผู้ชม กรรมการแม่ง ต่อคิด วิกเตอร์ วิกเตอร์โมเสสกูไปแล้ว แข็งแกร่งโอ้ไม่ได้ว่ะ วาลาน เฮ้ยวาลานก็คือวาลานว่ะ เฮ้ย ไป มาละจังหวะนี้ กูยิงแม่งเลยละกัน เยี่ยมไม่เข้าบอลไอตัวนี้มันดักอย่างเดียวครับ เราไม่สามารถเล่นท่ากับมันได้เยอะนะฮะ เพราะว่ามันให้บอทแบบว่าช่วยในการไอ้นี่ เฮ้ยเราคิดอ่ะ โหดิดิ เฮ้ยอาซะ โอ้โห ตายอยู่
มาดูแล้วเขาน่าจะทำประตูได้เลยครับ
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะ โอ้โหออก
แล้วในช่วงออกสตาร์ทเกมนี้ ตำแหน่งที่ลำบากยากเย็นสำหรับ
โอ้
ทีมของเขาแล้วครับ
อุ้ย โอ้โห อะไรวะดักได้แล้ว จับบอลชอก
ไมเคิลโอเว่น
ตัวนี้
โมเสส
หมาดิ ดอกคิดไปก่อน จริงเลยละกัน โดนปัด สวยผมบอกเลย มาเสร็จเอาโอ้โหใจโคตรกาก จ่ายแบบตรงๆเลย
บอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
โมเสส
เปิดลูกนี้มาได้สวยแล้วครับ
สวยโอ้โห เชี่ยไม่มาอ่านเถอะ เฮ้ยโดนโดนโอ้โหเหี้ยกูโดนสวน
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ แล้ว
โอ้โอเคโอ้นึกว่าหายนะผู้ชม
พลาดครับ
ไอ้เหี้ยโดนสวนว่ะ โดนสวนนี้วิ่งไม่ทันนะครับกองหลังชุดเนี้ยไม่มีใครวิ่งทันแน่นอนอ่ะ ต้องห้ามต้องห้ามโดนสวนนะแต่ไม่โดนสวนก็ไม่ได้ว่ะ เพราะว่าแม่งบุกเยอะไง <laughs> มาละ หมอดิด เฮ้ยโอ้โหได้ปะไม่ถึงว่ะ อุ้ยไม่ได้เชียร์ละโอ้โหมันวิ่ง โอ้โหใครมาเนี่ยโอ้โอเว่นโอเว่นตำนาน เชียร์แล้ว อือ ออกใครพี่
เปิดเกมขึ้นไป
โอเค ได้อยู่ โอ้โหแม่งแต่ละตัว มาดิ
เอดานาซา
มาดิ เฮ้ย ไป สวย เอาคิด
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้ามาแล้วครับ
เปิดแม่งเลยละกันโมดิดโอ้ยไม่ถึงว่ะ
ไปครับ
นิดเดียว นี่ล่ะ มาซะ
โอ้โหดูทักษะของเขาครับ เคลิ้มตาเลยครับ
ไปละ
เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
ไปละค่ะ เปิดบงอย่างเดียวโอ้โหเป็นโมดิตว่ะ เชี่ย
เดบราย
อุ้ยเอาโอ้ยมันแข็งจัด
ไมเคิลโอเว่น
มาเลย พับสนาม โมดิต
โมเสส
ไป เราคิด
นะครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดเข้าไปได้สวยครับ
งง จะปัดเค้กเอ้ยได้อยู่ โอ้โหมึงเซฟได้อย่างไร
ยอดจริงๆครับ
โอ้โหมึงเดี่ยวจะจัดเลยว่ะ ท่านผู้ชม ไม่ไหวว่ะ ไอ้เหี้ย วันนี้ บาลานโอ้โหฟาวเหรอเฮ้ยไม่ฟาวเหรอพี่กูถามจริง ชิบหายแล้ว โอเคจาน อะไรวะไอ้เหี้ยกรรมการแบบว่า จังหวะหน้าฟาวมึงไม่ให้กูฟาวเลยอ่ะคือแบบว่า
กันต่อครับ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับ
เออ
หลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
เหมือนจานแบบ
เอดานอซา
ไอ้นี่อ่ะเหมือนจานไม่ชอบขี้หน้ากูอ่ะ ไปด่าเกมเยอะเหรอไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหนึกว่าโดน เชี่ยกองหลังแบบวิ่งเข้าบอลแบบว่าช้าเกินอ่ะ
ครับและ
ไม่ได้ครับ เหนื่อยนะเอาจริงนะเฮ้ยมันตัวไกลตัวไกล นี่ไง วะอุ้ยมันปั่น โอ้โห
ขยับครับ
นี่ตัวนี้มันก็สูตรเยอะว่ะ สูตรเยอะแปดนี้อันนี้ด้วย เฮ้ยไปละมิเตอร์เปอร์เซ็นต์
ความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
มิเตอร์เปอร์เซ็นต์ เราคิดดีมากพี่สวย พี่ ทำชิง มา
ท่านนะครับ
โอ้เจอฟันไดก็ไม่รอด เออ อุ้ยไม่ได้ว่ะ
เดบราย
โดนไปหนึ่งที
โมดริช
เดี๋ยว
ตูโรฟิดาว
มาเลย แข็งแกร่งกว่าเยอะ โอ้ โมเสส สวย ปั่นแม่งเลยละกันโอ้ปั่นโคตรกากท่านผู้ชม ไอ้นี่ไม่โดนใครเลย โมเสสเป็นตีนอะไรวะ เมื่อกี้ปั่นขวา โมเสสตีนซ้ายปะ เฮ้ยอย่าอย่า โอเคที่ฟาวเออไอ้เหี้ยที่กูไม่ฟาว โอ้โหพี่ เหมือนแบบลำเอียงอะ รักลูกไม่เท่ากันน่ะ โอ้ เหมือนจานไม่รักกูอะ เฮ้ยโอ้ย เกือบไปเกือบไป ไอ้ตัวนี้มันสูตรเยอะว่ะ ไอ้เหี้ย เอาเอา
โมดริช
มา ไปแล้วอุ้ยโอ้โหจิ้มโดนอีก โอ้ ชิบหายละ
เกม
โอ้โหแม่งโดนแบบนี้กูบุกตั้งนาน
ของเขาเลยครับ เป็นประตูครับ
ไอ้เหี้ยโดนแทงมัน
แล้วก็
กองหลังมันไม่ทันนะดูดิ
จากตัวสำรองอย่างนี้แล้วต้องบอก
มันไม่ได้วะ จริงๆแล้วลูกเกมเราแบบว่าเหนือกว่าแบบประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะผู้ชมถูกถูกต้องปะ เออ
อาร์ตูโร วิดาล
แต่กองหลังเราที่ถ้าถ้าเกิดโดนแทงแทงหลุดนี่คือหายเลยอ่ะ คือไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอ่ะ กองหลังเราที่กากจัดอ่ะ หลุดไม่ได้วะ อ๋ออ๋อได้นะ กูไปแล้วนะอุ้ยอุ้ย โอ้โหกูนึกว่าไม่ฟาวเฮียเป่าใช้หายเลย โอ้เกินเกินไอ้โล้นไอ้หัวโล้นนี่ตบโล้นสักทีดีไหมเนี่ย เบียดเบียดเบียดเออ
เชลเลอร์
มึงจะให้เทเลอร์ทำไมมึงให้ไกลๆดิ
วิดาล
ไป
โมดริช
สวย เมื่อกี้ตีอะไร
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
โอ้มันขยับกูเฮีย โอ้ไม่น่ารีบยิงเลยว่ะ โอ้ผมยิงช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะ
มาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
เฮ้ย ได้อยู่
อาร์ตูโร วิดาล
โอ้
เซฟที่
ดึบเกิน
ยอดเลยนะครับ คว้าบอลได้ติดนึบติดมือเลยครับ
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผู้รักษาประตูนั้นเป็นฮีโร่ในเกมครับ เขาป้องกันประตูได้ครับ
เอ้าโอ้โหจ่าย โอ้โหจ่ายโคตรกากไอ้เหี้ย มันจ่ายเบี้ยว เบี้ยวเกินอ่ะ
และตอนนี้ครับโค้งสุดท้ายของเกมครับเหลืออีกเพียงแค่สามนาทีสุดท้ายเท่านั้น
ไอ้เหี้ย กูสาดเล็งตั้งนานนะครับผู้ชม
ย้อนกลับ
ไป วันนี้ เอาหน่อย มาดิ
ทั้งเวลาทั้งโอกาส
มาดิโอ้โหไม่โอ้ไม่ได้เกิน ไอ้เหี้ย เกินไปอ่ะ
ไมเคิลโอเว่น
อ๋อเอาดิ
อาร์ตูโร วิดาล
โอ้ จ่ายพันนี้โอ้ ไม่ไม่ไหวว่ะลูกเกมไม่ได้แพ้สักนิดอ่ะท่านผู้ชมโอ้ดูดิมีแต่ไฮไลท์เซฟอ่ะนิกโป๊ปอ่ะโอ้โหไม่เดี๋ยวเกินอ่ะดูดิเซฟเซฟไหนปะเซฟเซฟโอ้ไฮไลท์เซฟมันเยอะสัสๆอ่ะโอ้โหมันเกินไปแล้วพี่ให้กูสักประตูเหอะโอ้แพ้เลยท่านผู้ชมโอ้โหแม่งเสียใจว่ะ <laughs> ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปละเจอกันคลิปหน้าครับ